เราจะทำกับข้าว
เซ กับพี่พี่ ทำกับข้าวค่ะ โอ้เดือดแล้ว
เผ็ดไหมแก้ม
อืมนิดนึงค่ะ
นิดนะ
Ich habe nämlich diesen Backschutz oben. Willst du? Ja.
ตาเอ๋ มานอนทำอะไรตรงนี้คะ ไปเร็วไปช่วยพี่แก้มเก็บห้องเร็วพี่แก้มเก็บพื้นห้องน่ะ ไปเล่นด้วยกันแล้วไปช่วยกันเก็บเร็วเร็ว เร็วลุกขึ้นเร็ว
อืม
เร็ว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 
ตุกี
ไป พี่แก้มเก็บเร็ว ไปดูซิพี่แก้มเก็บตรงไหนเล่นด้วยกันแล้วไม่ช่วยพี่แก้มเก็บ หืเก็บเสร็จหรือยังคะพี่แก้ม
เก็บเสร็จแล้วค่ะ
น่ะพี่แก้มเก็บเสร็จแล้ว ให้เก็บเองเนี่ยคนนึงเก็บห้องคนนึงแอบไปนอนอยู่ที่เตียง คนนี้นะแอบไปนอนอยู่ที่เตียงเนี่ยฮะ แม่ก็ว่าอยู่หายไปไหนเงียบเงียบ หืทำไมไม่ช่วยพี่แก้มคะ ทำไมไม่ช่วยพี่แก้มคะ <laughs> ไปช่วยพี่แก้มเก็บเลย เร็ว
อืมโอดี
ๆอืม อ่าพี่แก้มเก็บของแล้ว ถุงขยะอันนั้น เดี๋ยวค่อยเอาลงไปทิ้งเดี๋ยวค่อยเอาวางลงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยลงไปข้างล่าง เดี๋ยวค่อยเอาไปเอาปิดประตูด้วยค่ะ ถอยออกมาลูก
โอ้ แบบนี้ปูน
ฮะ
แบบนี้ปูน
เออ เอาไว้นั่นแหละเดี๋ยวค่อยถือลงไปข้างล่าง
ค่ะ
ยังไม่สวัสดีเลยน่ะ <laughs> คนนี้น่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะทุกคนสวัสดีค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้อ้อจะทำ มื้อเที่ยงค่ะว่าจะทำต้มยำกุ้งให้เด็กๆค่ะ แต่ว่าอ้อจะใส่เนื้อไก่ไปด้วย ก็เดี๋ยวจะลงไปดูที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตหน้าบ้านตรงนี้ค่ะ ว่าจะได้ไก่หรือเปล่าเนาะเดี๋ยวไปดูค่ะว่าจะได้หรือเปล่าค่ะ อยากเป็นแม่ครัวจะหาชุดใส่มา ยืนดีๆ เดี๋ยวนะ มาหันหลังมา ยืนเฉยๆนะ อืม โอเค เรียบร้อยค่ะ เก่งมากอ่ะยืนดีๆ ระวังนะ ร้อนนะ
เรียบร้อย
อ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
สวัสดีค่ะพี่ๆหรือยังเราจะทำกับข้าว
สวัสดีค่ะพี่พี่ ทำกับข้าวค่ะ
<laughs> ทำกับข้าวค่ะ โอเค ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้ว
ใส่ไป
นี่ใส่อันนี้
ใบ กุ้ง
เดี๋ยวปรุงใส่ทีหลัง
ท
ใส่น้ำก่อนเลย อันนี้คืออะไรบอกพี่ๆ อันนี้คือผงต้มยำค่ะ
ำต้มยำค่ะ
บอกพี่ๆผงต้มยำค่ะ
ผมต้มยำค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวแม่ใส่ให้นะคะ
อือฮึ โอ้
ว้าว ใส่ลงไปแล้ว เราก็จะใช้ผงสำเร็จค่ะ
ใส่ไปต้มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่ไปนะ
อืม เดี๋ยวก่อนลูกใส่ทีหลัง ให้อันนี้มันเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ให้ใส่นะคะ
โอ้เดือดแล้ว
เดือดแล้วเหรอคะ แป๊บหนึ่งนะ อืม น้ำเดือดแล้วค่ะ
โอ้น้ำเดือดแล้วค่ะ
อ่ะ เอาใส่ลงไปใส่ เดี๋ยวกุ้งใส่ทีหลัง เอานะ
ค่ะ
ใส่กุ้งไปค่ะ ระวังแขนนะ ใส่เบาๆ What this?
Mitgliedsausweis von D A V.
ใส่เบาๆนะคะคนเก่ง
ค่ะ
Hm?
ใส่เบาๆวางลงไปไม่ต้องโยนลงนี่โยนลงไปอย่างนี้ เบาๆ ใส่ลงไปหมดเลยนี่ เทลงอย่างนี้ อ่ะ อ่ะทีนี้น้องจับอันนี้ นี่ เอาลงไปเลย โอ้โห ใส่เห็ดด้วย ใส่เห็ดด้วย
อือฮึ
ใส่เห็ดด้วย ใส่เห็ดด้วย อ่ะ
ค่ะ
อ่ะเร็ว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 มา ใส่เห็ดด้วยค่ะ อ่ะ ใส่ลงไป ใส่ลงไป โอ้ โอ้ โอ้โห อ่ะ รอสุกแล้วทีนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หนู
อ่ะ ดูคนเบาๆ
ตัว
ใส่ต้นหอมให้มันมีสีเขียวหน่อยดีกว่าเนาะ นิดนึง
Ah.
Pilze und
Pilze und was noch?
อักตุ้ง
กุ้ง
Ah.
บอกป๊าป๊าว่ามีเห็ดกับกุ้ง ระวังจะตกเก้าอี้นะ ยืนดีๆ
Da ist noch ein. Und da ist wieder noch ein Pilze.
เดี๋ยวก็สุกแล้วค่ะ
หนูทำด้วย
นี่จะสุกแล้ว
หนูทำด้วย
อืม หนูใส่กุ้งลงไปเร็วเกินเว้ย เดี๋ยวกุ้งมันสุกแล้วมันจะไม่อร่อย อืม อร่อยไหมคะ
เอาอีก
Ah.
คนนี้กินแต่กุ้งเว้ย
<laughs>
กินข้าวด้วยอ่ะ เอากุ้งอีก เอากุ้งอีก เผ็ดไหมแก้ม
อืมนิดนึงค่ะ
นิดนึง
Selina, auch ein bisschen Reis essen?
อืม
อือฮึ
ให้พี่ๆกินด้วย
Mm-mm.
ทำไมอ่ะ หืม บอกพี่ๆที่อร่อยไหม หืม <laughs> อืมต้นหอมหวานดี
Ich hab ihr festge den da festgehängt. Auf den Pilze.
อื
Die Pilze?
ม
Aber das ist kein Pilze. Oder, Papa?
Das ist Reis. Magst du keine Pilze? Die sind ein bisschen sauer heute.
Äh, aber ich
Mhm.
mag die.
Du magst sie?
Mhm.
Mhm. Und dann isst du so viel du kannst. Hm?
Nein, muss ich nicht.
อื ม
Du musst nicht, du darfst.
เอากุ้งอีกไหม
Nein, muss ich nicht.
เอาเอากุ้งอีกไหมลูก
Ich darf das nicht.
เอาไข่เหรอ
Mhm.
เอากุ้งอีกไหม
Mhm.
เอาถอยก่อนแล้ว เอาไข่เจียวด้วยเนาะ อืม โอ้ยอ่ะ ตักกินดีๆนะคะ
Yum, yum, yum. เออแม่จ๋า พูดเรื่องอะไร
Ja.
หนูเป็น
Ein bisschen Reis.
Ja, bitte.
Nom, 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 nom. Eis. Und eine Pilze.
Du musst nicht essen, wenn du nicht willst. Nur ein bisschen.
Mm.
Danke.
มีดเอาวางไว้เนี่ยเดี๋ยวแม่ล้างเอง
Glaube ich eher.
Und das ist lila. Rare
อืม
Käferverleih.
อืม
Hm? Ja. Was?
Denn lila.
อะไรคะ
Ja.
อ่ะอ่านดัง
Mm.
ๆอืม
อันนี้เป็นของเล่นค่ะ
Nein.
ตัวอะไรบอกพี่แก้มด้วยตัวอะไร
Dua Isel.
โอ้ยอะไรอีกคะตัวอะไรอีกคะอืมอ่าอ่านหนังสือเสร็จแล้วจะได้แยกย้ายที่นอนใครที่นอนมันโอเค
Den, den machen hat dann
Silos navigieren und natürlich auch telefonieren. Hm, guck mal. <laughs> Nur.
Kenua, Kenua.
อืม
Ich habe nämlich Ladybug Clips Ohrringe. Ist so?
Ja.
Okay.
Aber die hat keine Ohrringe.
So.
Ah, wo?
Hier. Und hier. Guck.
Oh.
Die hat keine.
Wir machen jetzt
Ich will
Ohrringe normalerweise
das hier. Ich will dein Jojo.
sind diese. Das ist kein Jojo, das sind Ohrringe. Mal ganz mal
Nein, Jojo.
so bauen sie ab.
Ich will dein Jojo. Das zum Aufmachen. Mm. Oh, Jojo.
โอ้โยโย่แล้วลูกโยโย่เดี๋ยวตอนเช้าค่อยเอา
Mhm.
ตอนนี้อ่านหนังสืออย่างเดียวก่อนนะคะ
Mhm. Jetzt die, ich lese diese Seite
อืม
heute. Wenn ich so will. Dann den Black gehört Kid Noah.
Mhm. Was ist ein, was ist Pleck eigentlich?
Black, äh, Black ist rein.
Mhm.
Black, dann
Was ist Pleck?
Black ist ihre Freundin Tiki.
Kwame, Akuma.
Please subscribe. Thank you. ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย.